ชุดพลาสติกที่ใช้กันฝนถูกดัดแปลงมาใช้สวมใส่ทับเสื้อผ้า รวมทั้งหน้ากากเฟสชิลด์และถุงมือยาง เป็นสิ่งจำเป็นที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูต้องใช้ก่อนเข้าตรวจสอบศพทุกครั้ง เพื่อป้องกันตัวในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูบอกว่าหากได้รับแจ้งผู้เสียชีวิตในขณะนี้ ต้องสอบถามกับญาติผู้เสียชีวิตให้แน่ชัดก่อน ว่าผู้เสียชีวิตมีประวัติเจ็บป่วยหรือไม่แต่เพื่อความปลอดภัยก็ต้องสงสัยเป็นผู้ติดเชื้อก่อนทุกครั้ง และยังไม่สัมผัสศพจนกว่าแพทย์จะมาตรวจยืนยัน รวมทั้งในรถกู้ภัยก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ป้องกันไว้ทั้งหมด
พร้อมทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ว่าจะเป็นถุงมือ face shield หน้ากากหมวกแมสแก๊สครบกาวนะครับทั้งหมดเลยคือเราเราเตรียมไว้ก่อน ก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ทีแรกแล้วไม่มีใครเข้าไปแตะต้องตัวศพเลยผู้เสียชีวิตเลยเนื่องจาก เราไม่รู้ประวัติตั้งแต่ทีแรกนะครับเราไม่รู้ประวัติเลยตั้งแต่พอเจ้าที่พศมาแล้วเราได้ซักประวัติกับทางทางทางญาติเมื่อกี้ญาติกำลังจากรามอินทรา เอ่อทางเจ้าที่พศก็ให้ช่วยพลิก เอ่อดูรายละเอียดอะไรเล็กน้อยแค่นั้นเองในเบื้องต้น
เมื่อแพทย์นิติเวชมาถึงที่เกิดเหตุก็จะต้องเข้าซักถามเหตุเบื้องต้นกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิก่อนว่าผู้เสียชีวิตมีประวัติเจ็บป่วยก่อนหรือไม่ จากนั้นจึงจะเข้าตรวจชันสูตรพลิกศพเพื่อตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตเบื้องต้น เป็นไปตามขั้นตอนของการพบผู้เสียชีวิตจากการตายผิดธรรมชาติ ก่อนหน้านี้การเก็บศพและชันสูตรศพจะเป็นไปด้วยความรวดเร็ว เพราะต้องรีบเคลื่อนย้ายศพที่อาจจะกีดขวางจราจร แต่ในขณะนี้ทุกศพที่เสียชีวิตผิดธรรมชาติจะต้องรอตรวจสอบจากแพทย์ก่อน และหากเข้าข่ายต้องสงสัยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็จะต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่กรมควบคุมโรคมารับศพไปโดยเฉพาะ ส่วนชุดและอุปกรณ์ที่สวมใส่ในขณะปฏิบัติหน้าที่ ก็จะต้องเก็บทิ้งในถุงขยะติดเชื้อ และนำไปทำลายด้วยวิธีที่ถูกต้อง